ป้าเดือนก็บอกแต่ละหม้องแต่ละคลิปแต่ละอันอยู่พี่น้อง คันว่าบ่ซื้อเลยก็บ่แม่นป้าเดือนซื้ออยู่ซื้อยามป้าเดือนมีเงินยามเขาเจ้ามา คือจั่งผู้รู้จักกันคักคักจั่งซี้ล่ะ อันเพิ่นว่าโอ๊ยยายเดือนข้อยเห็นเจ้ามักอั่นแบงก์ข้อยคืออยากขายแต่ข้อยเก็บไว้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เจ้าสิให้ซื้อข้อยหลายปานใดจั่งซี้คันป้าเดือนเอาไปเบิ่งแล้วคันป้าเดือนว่าเออเท่านั้นเท่านี้เจ้าเอาบ่ เขาบ่ต่อรองจักเม็ดเขาเอาป้าเดือนก็คือจบเอาพี่น้อง ป้าเดือนก็ไปซื้อบางใดๆป้าเดือนก็ซื้อเขามา2,000ป้าเดือนเว้าตรงๆจั่งซี้ล่ะบ่ตั๋วดอก เพราะว่าเขาก็เอาให้ป้าเดือนหลายใบอยู่ทั้งที่ป้าเดือนก็มีอยู่แล้วว่าซั่นเถาะแต่ว่าป้าเดือนก็ซื้อ เพราะว่า บางทีป้าเดือนบ่มีเงินดอกป้าเดือนก็เบิกนายป้าเดือนไปซื้อ ป้าเดือนก็บ่มีเงินดอกห่าลางเที่ยก็เบิกเขา เบิกเขาไปแล้วก็ให้เขาหักใช้หนี้ เบิกเขาไปล่วงหน้า บ่แม่นว่านั่นเดะ หักใช้หนี้บางตั้งแต่กี้ป้าเดือนก็บ่ได้เป็นหนี้เขาดอกว่าแต่มาเริ่มเป็นหนี้หลายๆช่วง บ้านป้าเดือนวุ่นวายล่ะขอบคุณ6ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ย ครอบครัวป้าเดือนผู้ใดไปบ้านโคกกลางแสงสว่างเขาเจ้าเว้าให้ฟังก็รู้จักดอก วุ่นวายพี่น้องวุ่นวายอย่าเป็นอิหยังมีน้อยคนเท่าใดแฮ่งวุ่นวาย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ6ล้านดวงใจ มาเป็นกำลังแรงใจให้ สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อเก็บทรัพย์เก็บชั่วโมงค่ะ ขอบคุณ2ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ2ล้านดวงใจ เฮ็ดเวียกมาก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกมาก็เมื่อย เฮ็ดเวียกมาก็เมื่อยม้อยสอยแหลม ทุกข์ยากอ้ายปากกำกินมันหมก คันบ่ได้กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้หวัดดีค่ะ3ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ทำให้ไลฟ์ก่อน นี่สิมารีดผ้าเด้ผ้ากองท่วม บ่ได้ไปอัน โอ้บ่ลืมคาวอั่นไปไร่มาบัดใด บ่ได้อยู่ว่าสิว่าบ่ได้อยู่บ่ได้ไปว่านะบ่ได้อยู่อั่น อยู่นี่แล้วคันเราไปละไปจั่งซี้ผ้าก็หลายหลายพี่น้องเราเป็นลูกน้องเขาเจ้าป้าเดือนเป็นแม่บ้าน กินนอนในบ้านนาย กลับมาแต่ละเที่ยเวียกเต็มหัวเบิ่งแต่เช้ามานี่ป้าเดือนตั้งแต่ตื่นขึ้น เฮ็ดเวียกหัวแต่สิได้มานั่งรีดผ้าหัวแต่สิได้มาเว้าแวบๆอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อ3ล้านดวงใจพี่น้องขอบคุณ3ล้านดวงใจ9ล้านดวงใจ4ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆมา เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง บ้านหนึ่งมามื้อวานนี่ก็บ่ได้ ลูกไปส่งของก็เลยไปนำลูกก็บ่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์มันเสียบชาร์จก็บ่ค่อยได้ หม้องเขาเขาก็เสียบชาร์จของเขาก็เลยบ่อยากไปแย่งลูกชาร์จเลยบ่ค่อยได้นั่นปานใดเพราะว่าลูกเขาก็ใช้งานเนาะโทรศัพท์เขาก็ต้องเสียบสวัสดีค่ะ3ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆลูกวิ่งงานนั่นอิหยังเขาเอิ้นอิหยังป้าเดือนนั่นให้เบิ่งอยู่ดอกป้าเดือนนั่นไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่กับเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่ดอกนั่นล่ะลูกวิ่งงานว่าซั่นเขาหันมาวิ่งงานอันนี้แล้วลงทุนเอารถมาวิ่งงานไปเฮ็ดงานอันอื่นมันก็บ่พอสิได้สิดีหลายมันคือว่าน่ะพี่น้อง